ไซเบอร์ไครม์ อาชญากรรมทางไซเบอร์ คือการกระทำความผิดทางกฎหมายโดยใช้คอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เป็นเครื่องมือในการก่อให้เกิดความเสียหาย หรือแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวโดยมิชอบด้วยกฎหมาย อาชญากรรมทางไซเบอร์สามารถเกิดขึ้นได้ในหลายรูปแบบ อาทิ การโจมตีระบบคอมพิวเตอร์ การทำลาย แก้ไข ขโมยข้อมูล การหลอกลวงให้เสียทรัพย์ เป็นต้น วิธีป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หนึ่ง ตัดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทุกครั้งหลังใช้งาน สอง ไม่เปิดเผยข้อมูลตนเองในเว็บไซต์ สาม ติดตั้งโปรแกรมสแกนไวรัส สี่ ตั้งรหัสผ่านที่ซับซ้อนมีลักษณะเฉพาะ ห้า อย่ากดลิงก์ที่แนบมาในอีเมลที่น่าสงสัย หก ดาวน์โหลดข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือเท่านั้น และ เจ็ด เมื่อพบเห็นเรื่องไม่น่าไว้วางใจให้รีบแจ้งคุณครู ผู้ปกครอง